Here we go.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับผมเลยนะครับ Srohground Camping นะครับเพื่อนๆ วันนี้ผม Srohground Camping พาเพื่อนๆมาแคมปิ้งกันที่ ไร่ต้นผึ้งนะฮะอยู่ที่สวนผึ้งนะตะนาวศรีนะเพื่อนๆ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสัก ห้าร้อยเมตรจะถึงลานกางเต็นท์ละ ผมก็เลยมาเปิดคลิปในรถแปลกๆนิดนึงวันนี้ เดี๋ยวกลัวไปแบบว่าคนเยอะไง <laughs> เดี๋ยวมันต้องกางตรงกางเต็นท์อีกเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอบรรยากาศข้างในกันเลย
พูดเลย
มาเพื่อนๆก็มื้อเที่ยงวันนี้ที่ไร่ต้นผึ้งนะฮะกับ สมาชิกใหม่ด้วยนะครับต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ คุณธรรมนูญนะครับ แล้วก็คุณยุกินะฮะโอ้โห วันนี้มาพร้อมกับเต็นท์โคดิแอกหลังใหม่ด้วยนะฮะ นี่ <laughs> อ่ะลุยลุยพี่ยูเป็นไงเอาลองลองชิมดูสิ
ดูดูโอ้ยดูเกี๊ยวน้ำ
เอ้ยดูคำใหญ่ๆครับ
อื ม ร้อนคำใหญ่
อืม
<laughs> ร้อนร้อน กันคำเล็กก็กันนะ อืม
อืม ไก่ไก่ไก่มีไก่ด้วย มื้อเที่ยงเบาๆก่อนมื้อเที่ยงมื้อเย็นเรามีแบบชุดใหญ่นะครับเซอร์ไพรส์มากเลย
อืม นี่กรอบมาก
อืม อืม
กรอบมาก
ตัวผู้ตัวเมีย
เอาห้ามพูดเหรอ
เปล่าตัวผู้หรือตัวเมีย
อ๋อ ตัวผู้เหรอ
กรอบกรอบอืมตัวผู้กรอบ
น่าจะตัวผู้
รู้ได้ไงตัวผู้มันมันกรอบใช่ไหมมันแข็งแรง
โอเค ทานข้าวเที่ยงก่อนเดี๋ยวพาเดินดูลานครับผม
อืมกรอบ นี่ฝีมือดีจริงๆนะเนี่ย
นะ
ฝีมือดี
อืมเอานะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไร่ต้นผึ้งนะฮะ อยู่ที่สวนผึ้งนะครับอันนี้คือลานข้างบนเนาะ นี่ ลานจะร่มรื่นมากเลย ซ้ายมือจะเป็นที่จอดรถนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมพาไปดู ต้นผึ้งทำไมถึงชื่อต้นผึ้งนะฮะ
รถอะไรมาไม่ได้มั้ง
เออมาได้ทุกทุกรถเลยครับที่นี่ เพราะทาง ทางโอเคอยู่เนาะพี่ออส
โอเค
อืม นี่ดูลานนะครับลานร่มรื่นนะ นี่ ใครที่ชอบ ลานหญ้าสนามหญ้าข้างบนก็ก็จะดีเนี่ยได้ร่มตลอด นี่ปลั๊กไฟตามจุดนี้เลย รถก็สามารถจอดได้ติดกับลานกลางเต็นท์เลยไม่ต้องแบกของไกล แต่ถ้าอยู่ริมน้ำ ติดริมน้ำก็จะต้องแบกของนิดนึงนะฮะแต่ก็มีรถเข็นให้ นี่เดี๋ยวไปดูต้นผึ้งกัน นี่นะเพื่อนๆต้นผึ้งครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นสิครับว่าใหญ่แค่ไหน อันนี้เห็นไกลๆนะยังขนาดนี้ นี่ ต้นใหญ่มาก กี่คนโอบครับเนี่ย รถคลาสสิก
เนี่ยมาได้ไหมเนี่ยเดินไปดูรถไซส์นี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ ดูรถก่อนนะครับ
ดูความสูงเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามาไม่ได้
รถทุกคันมาได้นะฮะ นี่ดูคันนี้จะติดพื้นอยู่แล้ว
ถ่ายไว้ไกล
<laughs> ติดพื้นอยู่แล้วครับยังมาได้ นี่เพื่อนๆดู ทุกคันมาได้นะฮะ นี่เพื่อนๆดู นี่คือต้นผึ้งนะ ลานต้นผึ้งดูต้นเพื่อนๆดู ดูฮะ ต้นใหญ่มากอ่ะ อ่าเห็นเจ้าของลานเขาบอกมีต้นเดียวนะในสวนผึ้งที่ใหญ่ เนี่ยดูดิ โอ้ ต้นน่าจะ เนี่ยฐานต้นเนี่ยประมาณ เกือบ โอ้เกือบเจ็ดแปดเมตรตั้งสิบเมตรอะ สิบเมตรครับเนี่ยโอ้เอาดูดูพี่ออสเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไปดู แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพาขึ้นไปดู
ยังใหญ่อะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ดูดิดูพี่ออส
เนี่ย
ดูดูคนนะเพื่อนๆดู อู้ใหญ่มาก
ดูขนาดรอบต้นนี่
เออ กี่เมตรได้ครับพี่
ข้างนี้ก็ น่าจะสองเกือบเกือบสองเมตร น่าจะมีเจ็ดแปดเมตร
เจ็ดแปดเมตรเนาะ
รอบเส้นรอบวงอ่ะ
เออดูดิ เนี่ย
เนี่ยกางแขนได้
อ่ะดูดูนะ
ส่วนเดียว
อ่ะ ใหญ่จริง นี่ฮะต้นผึ้ง ตรงนี้เขาจะทำเป็น จุดชมวิวให้ด้วย ตรงนี้จะมีห้องน้ำอีกจุดหนึ่ง นี่ ลานก็จะได้ตรงต้นผึ้งก็กางได้เนาะ
ตรงนี้ตรงนี้เขาให้กางด้วย
ริมน้ำ กางได้หมดเลยครับ นี่เดี๋ยวพาดู ดูรอบๆอันนี้ผมอยู่ข้างบนนะเนี่ย จุดชมวิวเขา วิวดีมากเลยนะฮะ
แถบนี้ก็สวย
เออ นี่ดูวิว อันนี้สี่โมงเย็นนะเพื่อนๆนะ ดูแดด จุดชมวิวของต้นผึ้งเขา ตอนเช้าจะมีหมอกตัวเนี้ยเต็มเลย เดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้ นี่ดูนะฮะเพื่อนๆดูดูพี่ออสยืนเนี่ยนะว่าใหญ่ไหมต้นต้นผึ้งอ่ะโอ้โห ใหญ่จริงคนเหลือนิดเดียวอ่ะ เข้าไปแบบโอ้โห เนี่ยเป็นเป็นถึงว่าเขาตั้งชื่อว่า ไร่ต้นผึ้งนะฮะไร่ต้นผึ้งมีต้นผึ้งต้นเดียวเนี่ยที่เหลือต้นตะขบหมดเลย โอ้ใหญ่จริง
ดูลาก
อันนี้ผมเดินรอบดูรากมันดิเพื่อนๆดูรากมัน
เข้าไปอยู่ได้เนี่ย
เออ ดูสิ
ใช่
โอ้โห ดูดิใหญ่ นี่ดูลำต้น โอ้ใหญ่มาก ไปไปชมวิวกันต่อ ไล่ไปกันนี่ ตรงนี้ คือต่อจาก ไอ้ตรงต้นผึ้งใหญ่เนาะเพื่อนๆนี่ ลานที่นี่นะ คือร่มรื่นแบบเขียวขจีมากนะ ผมแนะนำเลยนะสำหรับสายแคมปิ้งไม่ควรพลาดนะครับที่นี่ไร่ต้นผึ้ง ลานใหญ่มาก แล้วต้นไม้เยอะ หญ้าเขียว คือดีอ่ะเพื่อนๆ อันนี้อยู่ลานข้างบนนะเดี๋ยวผมพาไปเดินดู ลานติดริมน้ำ ดูแต่ละหลัง <coughs> แต่ละหลังก็จะอยู่ ตามร่มไม้ซะส่วนใหญ่ผมว่านะมัน เย็น ร่มไม้เย็นสบาย เนี่ยดูเพื่อนๆดูพาเดินแบบ ให้หมดเลย ตรงนี้ก็จะมี รถบ้าน นี่ รถบ้านก็สามารถจอดได้ จอดกลางตรงนี้ได้มีที่สำหรับรถบ้านเลยนะเพื่อนๆนะ ถ้าใครที่มารถบ้าน ไปดูรถบ้านกัน
รถซิ่งเมื่อกี้นี่
เออโห
เหยียบมิดไม้กันเมื่อกี้
<laughs> นี่ฮะ โหอย่างชิล ดูดิครับมีรถบ้านจอดตรงนี้ด้วย นี่จอดติดน้ำเลย ชิวๆเลย
เป็นหลังคา
เออแต่หลังคา จอดติดริมลำธาร นี่ลำธารก็จะประมาณนี้เพื่อนๆดู นี่ น้ำใสมาก ตรงนี้เขาจะดีอย่างหนึ่งไร่ต้นผึ้งเนี่ย เขาจะเป็นสุดอ่า ปลายน้ำเลย หัวโค้งเนี่ยของเขาหมดเลย นี่ฮะ นี่ สามารถกางได้ถึงนี่เลย ติดริมเขาเลย เนี่ยเพื่อนๆน้ำก็จะ <coughs> ประมาณนี้ประมาณเอวประมาณหัวเข่า นี่ดู มีแพไม้ไผ่ให้นั่ง แช่น้ำ น้ำใสมากเพื่อนๆแนะนำนะใครที่จะมาเล่นน้ำกางเต็นท์เล่นน้ำลานก็ดีด้วยนะ ลานสนามหญ้าก็สวย ร่มไม้ก็เยอะ อืม ดูเด็กๆเล่นน้ำกันดีกว่า ชิลมาก จานออสลงมาแล้ว เย็นไหม เย็นไหม
เย็นเจี๊ยบเลย
เย็นโอ้ยน้ำเย็นเจี๊ยบเลยครับ โอ้ยเพื่อนๆน้ำเย็นแบบหืมใสมากอ่ะ ดูนะดูนะว่าใสไหม
เห็นเท้าเลยเนี่ย
เอออ่าดู
เห็นเท้าเห็นน้ำเลย
ใสกิ๊กอ่ะ
ดีที่ว่าหินกลมๆไงไม่คม
อืม
เดินไม่บาด เด็กเล่นไม่ต้องกลัวบาดเลย
น้ำมันเชี่ยวน้ำมันเชี่ยวกว่าจะเอาแพมาได้ น้ำมันเชี่ยวมากกว่าจะเอาแพออกมาจากฝั่งได้ โอ้ยหอบเลยน้ำลายแห้งเลยครับ
เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย มาถึงตรงนี้น้ำลึกอะ
อืม
พร้อมนะพร้อมนะ
ตอนนี้ล่าสุด
พร้อมนะ
จะกลัวว่า
โอ้ โอ้
เราไม่ได้ไม่ได้
นะตรงนี้ห้องน้ำเพื่อนๆ ห้องน้ำจะมีสองจุดจะมีกับจุดที่ติดกับตรงต้นผึ้งใหญ่ แล้วก็จะมีตรง จุดร้านค้า นี่นะฮะห้องน้ำ ห้องน้ำก็โอเคสะอาดสะอ้านอยู่นะฮะ เดี๋ยวนะมีคนเข้าไหม ถ้าไม่มีขอเข้าพาไปดู พาเพื่อนๆดูหน่อย นี่มีที่สุขาชาย ห้องน้ำ ห้องน้ำโอเคเพื่อนๆ สะอาดสะอ้านเลยนะฮะ นี่ มีฝักบัวให้ ล้างหน้าแปรงฟันข้างหน้ามีสองห้อง มีชายสองหญิงสองเนาะตรงนี้ เราก็อยู่แก๊งตรงนี้ครับ ลมดีมากเพื่อนๆที่นี่ ที่อ่า ไร่ต้นผึ้งเนาะ อากาศดีลมดีมากเลยเห็นเมื่อคืนเขาบอกว่าประมาณสิบแปดนะเดี๋ยวคืนนี้เรามาลุ้นกันว่าเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ เนี่ยนี่เต็นท์โคดิแอก สิบคูณสิบนะฮะ ของพี่ออสเขา เรามีแก๊งโคดิแอกมาอีกแล้ว เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็น โคดิแอกเหมือนกันเก้าคูณแปด ฝั่งนี้ก็จะเป็นเต็นท์สปริงบาร์ นี่ ลานดีมากเพื่อนๆ แนะนำนะ สำหรับสายแคมป์จริงๆ ผมว่ามันเนี่ยดูวิวนะ ผมจะแพนให้ดูวิว กลางติดแบบเนี้ยนะติดเขาเลย <coughs> เนี่ยติดเขาเลยนะครับเพื่อนๆดูดิ เนี่ย ถ้าหมอกก็จะหมอกมา เต็มตรงนี้เลยถ้าหมอกนะถ้ามีหมอก นี่ปลายไร่ต้นผึ้งตรงนี้เลย ไปดูไปดูกันต่อเลย เนี่ยร่มไม้ ร่มไม้เย็น ส่วนมากจะเป็นต้นตะขบนะที่นี่ นี่ ก็จะมีโต๊ะ มีโต๊ะหินอ่อนให้นั่งด้วยนะ <laughs> ถ้าถ้าใครที่ไม่มีโต๊ะไม่มีอะไรมาเนาะ เนี่ยสามารถใช้โต๊ะหินอ่อนได้ เห็นเพื่อนเห็นนะ นี่เป็นโต๊ะกองกลาง ดูร่มไม้ดิ นี่มีปลั๊กไฟให้ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ก็จะโล่งยาวๆเลย เผื่อใครที่ อยากได้ ลานร่มร่มรื่นนะ ผมว่า แล้วช่องช่องหนึ่งไอ้ กว้างเลยนะประมาณ โหเกือบสิบเมตรอ่ะ เนี่ยดูดิ แต่ละช่อง กว้างมาก นี่ชาวเต็นท์ก็จะอยู่กันตรงนี้ ส่วนมากอยู่ข้างบน แล้วก็ค่อยลงไปเล่นน้ำ เพราะว่ามันจะดีกว่า ชิลมาก แนะนำสายแคมป์เนาะ ไร่ต้นผึ้ง เผื่อใคร ไม่มีที่จะไปแคมป์ก็ เป็นแนวทางนะเพื่อนๆดูลานนี่ สวยมาก เนี่ยเต็นท์สนามเดินป่า ก็จะกางตรงนี้ริมน้ำเนี่ยกางตรงนี้ก็มองเห็นน้ำแล้ว ชิวๆเลยครับ เนี่ยดูดิ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นตะเคียนหนึ่งร้อยห้าสิบปี นี่เห็นเพื่อน โอ้ เด็กๆก็จะเล่นน้ำกันสนุกสนานเลย ดูนะฮะ นี่ใครที่อยากกางข้างล่างก็ นี่ ก็จะติดริมน้ำอย่างนี้เลย บรรยากาศตอน ยามเย็นนะเพื่อนๆที่ไร่ต้นผึ้งนะฮะ นี่ ดู บรรยากาศยามเย็น กับกางเต็นท์ริมเขา นี่ วันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะฮะ มี อ่าเขาเรียกอะไรนะ นักร้องร้องเพลงให้ฟังนะครับเล่นดนตรี เล่นดนตรีสดให้ฟังด้วยวันนี้ เอ วันนี้วันพิเศษเหมือนว่า เขาจะมีกิจกรรมเนาะ มีดนตรี folk song กล่อมเบาๆ ชิลมากฮะ เนี่ยเต็นท์เราก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะเริ่มทำกับข้าวกันแล้วครับ เดี๋ยวไปเจออที่เต็นท์เราเลย ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบหก องศาแล้วนะเพื่อนๆ อากาศเริ่มเย็นเรื่อยๆ หมอกก็เริ่มมีนะจางๆ เริ่มแล้วนะครับเพื่อนๆ เมนูมื้อเย็นของเรานะครับ มากับคุณพี่ยูกินะฮะ มีอะไรบ้างครับ
หมูเกาหลี
โอ้โห
ซุปเกาหลี
โอ้โห
ช้อนเกาหลี
สุดจริงครับ นี่ฮะ บรรยากาศตอนนี้กี่องศาแล้วเนี่ย น่าจะหนาวแล้วเนาะพี่ออส
ประมาณสิบ
เย็นเย็น
เย็นเย็นสิบหกสิบเจ็ดอ่ะ
โอ้โห สิบหกสิบเจ็ดแล้วนะครับ ตอนนี้ดูดิ วันนี้ดีนิดนึงนะ มันมีเพลงแบบเขาเล่น folk song ให้ฟังนะก็มีงานกิจกรรมเหมือนสมนาคุณนะ
อร่อย อร่อยอร่อย
สำหรับ เพื่อนๆที่มาแคมปิ้งนะเหมือน มีดนตรีให้พังฟังกล่อมจิตใจ
อืม
กับบรรยากาศกินหมูกระทะไม่ใช่หมูกระทะมันเป็นหมูย่างนะสไตล์เกาหลีนะแล้วก็กินกับผักกับอะไรนะ
ผักเกาหลี
ผักเกาหลี
ผักเกาหลีโอ้โหดูดิสุดเป็นถาดมาเป็นถาดนะครับวันนี้เรามากินจริงๆจังๆนี่
มาสี่คนกินเหมือนสิบคน
เออ ใช่ นี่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 ดูต้ม
น่าสุดยอดเมนูเด็ด
มีต้มด้วยนี่
เมนูเด็ด
เดี๋ยวเราจะลุยกันแล้วครับ
นี่นี่สุกแล้ว อร่อย
อร่อยมากนะครับเริ่มแล้วนะครับ
พี่อยู่ทำแบบ
กิจกรรมยามเย็นของชาวแคมปิ้งของเราก็เริ่มแล้วนะครับนี่มันสนุกตรงนี้อะเพื่อนๆนี่
อร่อยใช่อิ่มแค่ไหนก็ยังกินลงให้
เห็นมันสนุกตรงนี้ อ่าดูดิครับ
เมื่อกี้คืออิ่มนะ
เมื่อกี้ยังบ่นว่าอิ่ม
เมื่อกี้บอกอิ่มนะ
อืม แน่คำใหญ่ๆจัดครับพี่โยโอ้ย
พี่ออสหยิบนะมัน
สุดยอดเลยนะครับมันได้ feel มากวันนี้
ใช่
แล้วก็มีเพลงฟังด้วยนะวันนี้
ใช่วันนี้มีเพลงสดด้วย
สุดยอด เออมีดนตรี folk song ฟังแบบสบายๆ เออสุดยอดเลย
เป็นเกาหลีเลยนะ
เออ
เป็นเกาหลีเลย
อ่าเพื่อนๆ ตอนนี้ห้าทุ่มแล้วนะครับมาดูอุณหภูมินะครับเพื่อนๆดูสิ สิบเก้าจุดหก ครับ เดี๋ยวผมจะนอนแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาเจอกับบรรยากาศตอนเช้าเลยนะครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับพี่น้องชาวแคมปิ้งทั้งหลาย สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆนี่นะบรรยากาศยามเช้าวันนี้ไม่เจอหมอก นะครับ เดี๋ยวไปดู ไปดูเทอร์โมมิเตอร์ดิ ดูเทอร์โมมิเตอร์นะครับเท่าไหร่ครับ สิบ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  อู้สิบหกจุดเก้าครับ ตอนหกโมงสี่สิบนะฮะ อุ้ยอย่างเย็นนะเพื่อนๆนี่นะเพื่อนๆวันนี้ ไม่เจอหมอกนะครับ แต่หนาวมากเพื่อนๆ ไร่ต้นผึ้งนี่หนาวจริงครับ คือแบบโอ้โห เนี่ยเพื่อนๆดูนะ ดูเรากลางแบบ เนี่ยก็เขาอยู่ตรงเนี้ยอยู่ติด ตีนเขาเลย
อุณหภูมินี่แบบเย็นเยือกอะ ลมเอื่อยๆ สุดจริงนะเพื่อนๆ ใครอยากจะมากางเต็นท์เล่นน้ำก็ นี่ที่นี่เลยได้หนาวได้น้ำเล่น สุดยอดเลย เฮ้ยหนาว แต่ถ้าหน้าฝนผมว่าน่าจะเจอหมอก เพราะตอนนี้มันอยู่ติดไอ้ตีนเขาตรงเนี้ย นี่ไร่ต้นผึ้ง นี่นะเพื่อนๆตรงนี้ ลานตรงกลางนะ ชาวแคมป์ยังไม่ตื่นกันเลยครับ ให้ดูแต่ละหลัง เฮ้ยหนาวจริง เนี่ยมันก็ลานก็จะเป็นอย่างเงี้ย จะเป็นร่มไม้แบบ อย่างร่มรื่นนะครับแล้วก็ลานเป็นสนามหญ้า เห็นเพื่อนดูนะ คือมากลางที่นี่ไม่ต้องแทบไม่ต้องใช้ทาร์ปก็ได้นะครับ มีร่มไม้ อย่างดีเลย เห็นเพื่อนดู อย่างชิลอย่างชิล หนาวแต่สำคัญนี่คือหนาวอ่ะ ไม่น่าเชื่อ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah.
เพื่อน
You said.
อ่าตอนนี้ผมถ่ายตอนเที่ยงเนาะตอนที่อ่าลานโล่งๆก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นลานกางเต็นท์ที่แบบว่าแบบเต็มๆเนาะเมื่อเมื่อเย็นแบบเดินถ่ายไม่ได้เนื่องจากว่าเอ่อชาวสมาชิกชาวแคมป์เราเยอะเนาะนี่ก็จะให้เห็นภาพนะเพื่อนๆเนี่ย ที่ไร่ต้นผึ้งข้างล่างก็จะกางได้อีกลานหนึ่งลานติดน้ำเลยนะเนี่ย ติดน้ำโอ้ลมแรงมากเพื่อนๆที่นี่ ลมแรงแล้วก็กลางคืนอากาศหนาว ต้องขออภัยเสียงลมด้วยนะครับ เพื่อนลานก็จะโล่งๆเลยนะ ลานร่มรื่นนะเพื่อนๆที่นี่ ไร่ต้นผึ้ง ขอแนะนำเลยนะจริงๆ ผมแนะนำเลยนะครับ นี่ดู ถ้าเพื่อนไม่อยากได้ริมน้ำก็จะเอาลานบนเลย ลานบนสุดแบบหืม ร่มมากอะ่ะ ดูสิครับ เนี่ยสนามหญ้าเขียว แล้วแต่ละช่องไม่ใช่แบบเล็กนะ เนี่ยเป็นสิบเมตรอะ่ะ ดูดิ อืม อย่างกว้างอะ่ะ นี่ผมพาเดินดูรอบเที่ยงแล้วแหละจะกลับแล้ว เห็นลานมันโล่งก็อยากถ่ายให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศที่ว่า เออมัน มันเรียบอะ โดยที่ไม่มีเต็นท์เนาะเพราะว่าตอนถ่ายตอนเย็นเต็นท์มันเยอะ เนี่ยฮะ อยากให้เห็นบรรยากาศ ว่าลานจริงเป็นยังไงลานแบบโล่งๆ ดู เนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ยังร่มเลยครับ ดูสิเพื่อนๆสุดจริง เนี่ยลานจะถึง ตรงรถยนต์จอดนู่นน่ะ เนี่ยผมแพนกล้องให้ดูนะฮะ นี่ ร่มรื่นไหมล่ะผมว่าร่มรื่นมาก สนามหญ้าก็สวยด้วย เพื่อนตรงนี้เป็นข้างหน้านะ ตรงข้างหน้าเข้ามาหน้าลานแล้วก็จะเจอห้องน้ำ แล้วก็จะมีลานโล่งๆตรงนี้ อันนี้ผมถ่ายตอนเที่ยงเนาะผมจะกลับละ นี่ก็ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อกี้ เพราะอยากให้เพื่อนๆได้เห็น ลานกางเต็นท์ของไร่ต้นผึ้งเนาะ นี่ร่มรื่นนะเพื่อนๆร่มรื่นมาก เขียวขจีเลย สนามหญ้าก็สวย หญ้าไม่ได้ปลูกเองด้วยนะผมว่าหญ้าธรรมชาติแต่คือแบบติดดีมากอะ ไม่มีแบบตายเลย ดูสิฮะ บางคนก็ยังไม่กลับนั่งเก็บเต็นท์หมดแล้วแต่นั่ง ร่มไม้เย็นๆสบายๆชิลๆไร่ต้นผึ้งนะฮะ แนะนำสำหรับชาวแคมป์ เป็นอีกลานหนึ่ง นี่ปลั๊กไฟเพื่อนๆเห็นนะ เมื่อคืนอาจจะถ่ายไม่เห็นเพราะว่า มันมืดมันอะไรเนาะ นี่กลางวันตอนเที่ยงเลย นี่รอบรอบลานเลย แผนให้ดูข้างๆก็จะเป็นลานจอดรถ นี่ครับ ครับเพื่อนๆอ่าผมก็จะมาสรุปบรรยากาศเนาะที่อ่าลานกางเต็นท์ชื่อว่าไร่ต้นผึ้งนะอยู่ที่สวนผึ้งตะนาวศรีที่นี่คิดค่ากางเต็นท์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเพื่อนๆนะ อ่ามีไฟฟ้าให้ใช้ มีหมูกระทะมีเครื่องดื่มก็สั่งได้เนาะห้องน้ำมีสองจุด อากาศกลางคืน สิบหกจุดเก้า เพื่อนๆโอ้โหแบบว้าวมากเลยนะฮะ ลานที่นี่ถือว่าโอเคมีน้ำให้เล่นน้ำใสมากเพื่อนๆน้ำจะอยู่ มีให้น้ำเล่นทั้งปี ติดกับ The Bee มาง่ายๆครับก็ฝากคลิปนี้ด้วยเพื่อนๆฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา Srohground Camping ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะลานกางเต็นท์หน้าที่เราจะไป ติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ